ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เจอมาแล้วทั้งคู่ สิทธิชัยวิเคราะห์ ตะวันฉายเจอกับดาวิด ใครจะเป็นฝ่ายกำชัย ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องพักหน้าที่นักมวย สวมบทกูรู วิเคราะห์รูปเกมพร้อมคาดการณ์ผลการแข่งขันคู่ระหว่างตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม พบกับดาวิดคิเรีย ในศึก ONE Fight Night 13 วันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมนี้ ศึก ONE Fight Night 13 ที่กำลังจะระเบิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมนี้ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราหนึ่งในไฮไลท์เด็ดประจำรายการที่แฟนกีฬาทั่วโลกให้ความสนใจอย่างล้นหลาม คือการกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งของตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทที่ขอเปิดรับความท้าทายใหม่โดยการข้ามสายมาลุยยุทธจักรคิกบ็อกซิ่งพบกับดาวิดคิเรีย จอมเก๋าวัย 31 ปีจากจอร์เจีย ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวททั้งตะวันฉายและดาวิดล้วนแต่เป็นสองสุดยอดนักชกในกติกาถนัดของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายในการหานักกีฬาที่จะเคยแข่งขันกับทั้งคู่มาก่อน แต่สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องสุดยอดนักชกมากประสบการณ์ชาวไทย เคยผ่านการปะทะและเอาชนะทั้งสองคนมาแล้วทำให้นักสู้เจ้าของฉายาเจ้าหนูนักฆ่ารายนี้ทราบเป็นอย่างดีถึงสไตล์การชกของทั้งสองคน เพื่อเพิ่มความน่าสนใจยิ่งขึ้นก่อนการรับชม ทางเราจึงไม่รอช้าที่จะขอความเห็นจากสิทธิชัย ถึงมุมมองของคู่นี้ พร้อมทั้งวิเคราะห์รูปเกมและคาดการณ์ถึงผลการแข่งขันของคู่ตะวันฉายเจอกับดาวิดที่แฟนๆทั่วโลกต่างให้ความสนใจกันในขณะนี้ ผมคิดว่าคู่นี้รูปเกมจะออกมาสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าดาวิดเขามาแบบตั้งใจมากๆ ถึงขั้นลงทุนเดินทางมาเก็บตัวซ้อมถึงค่ายผม เขาฝึกซ้อมหนักมากเพื่อเตรียมแก้ทางตะวันฉาย ผมคิดว่าดาวิดจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหา เพราะเขาเตรียมอาวุธระยะประชิดมา เขารู้ว่าตะวันฉายเล่นวงนอกดีกว่า และเขาจะไม่ยอมให้เกมตกเป็นของตะวันฉายอย่างแน่นอน ส่วนคู่นี้จะจบน็อกหรือไม่ มันก็อยู่ที่จังหวะครับ อยู่ที่ว่าตะวันฉายเขาจะทำได้ดีหรือเปล่า ส่วนดาวิดเขาก็อึดถึกทนมากๆ และที่สำคัญนี่คือกติกาคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งตะวันฉายอาจจะชกยากนิดนึง ผิดกับดาวิดที่ต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาโดยตลอด เขาถนัดกติกานี้มาก หากต้องเลือกผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว คนในไฟต์นี้สิทธิชัยก็ขอเลือกทำตามหัวใจโดยการเชียร์ไปที่รุ่นน้องร่วมชาติอย่างตะวันฉาย พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าหากตะวันฉายไม่พลาดเข้าหลวม หรือไปยืนแลกหมัดกับดาวิดก็จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะมาครองได้ ผมเชื่อว่าถ้าตะวันฉายไม่พลาดโดนหมัดของดาวิดผมก็คิดว่าตะวันฉายจะชนะ แต่ถ้าเลือกไปยืนรับหมัดดาวิดก็มีสิทธิ์ถึงขั้นแพ้ได้เลย ยังไงผมก็เชียร์คนไทยครับ ตามเชียร์น้องตะวันฉายมาตลอดอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่เกมบนเวทีของทั้งคู่อีกทีครับ เป็นกีฬาสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดของศึกนี้ ONE Fight Night 13 เสาร์ที่ 5 สิงหาคม เริ่มคู่แรกเวลา 7 นาฬิกาและทางโทรทัศน์ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยรับสัญญาณถ่ายทอดสดเวลา 10 นาฬิกาอย่าพลาดชมกันนะครับ